สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟ มีดครัวนะครับ วันนี้เสือนำมีดหลากหลายนะครับ อ่า เล่มที่หนึ่งนะครับ เป็นมีดบ้อง เหล็กรางรถไฟยาว สิบสาม นิ้วสี่หุน กว้าง สองจุดสี่ โคนสัน ห้าจุดห้า มิลนะครับ ไล่ปลายบางนะครับ น้ำหนัก เจ็ดร้อย กรัมครับผม เล่มนี้ราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สวบ เป็นด้ามบ้องนะครับผม ด้ามบ้องนะครับผม เหน็บบ้องเนาะ เหน็บบ้องเล่มที่สอง ยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้วสี่หุน กว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สัน หก มิลนะครับ น้ำหนัก เจ็ดร้อย กรัมครับ ตามบ้องนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สองเล่มเป็นเหล็กรางรถไฟนะครับ เล่มที่สามนะครับ เป็นมีดปาลัง สิบสอง นิ้วสองหุน กว้าง สองจุดห้า โคน เก้า มิล น้ำหนัก เจ็ดร้อย กรัมครับ ปาลัง ผมหวานเจี๊ยบเลยนะครับ ปาลังอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นมีดออกแบบสำหรับการฟันโดยเฉพาะเลยนะครับ สุดท้ายขวัญใจนักรบนะครับ เป็นดาบศอกนะครับผมยาว สิบหก นิ้วหนึ่งหุน กว้าง หนึ่งจุดสี่ โคนสัน หก มิลนะครับ ไล่ปลายบางนะครับ น้ำหนัก ห้าร้อย กรัมครับ เป็นเหล็กสปริงรถไฟนะครับ ถือว่าเป็นเหล็กที่หายากมากๆเลยนะครับ เหล็กใกล้หมดแล้วนะครับ เหลือมิดาบไม่กี่เล่มเท่านั้นนะครับผม ราคาจับต้องได้เลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับผม แถมฝัก PVC พร้อมส่งนะครับ สำหรับเล่มสุดท้ายเป็นดาบเช่นกัน ยาวอยู่ที่ สิบหก นิ้วหนึ่งหุน กว้าง หนึ่งจุดสี่ สัน หก มิล น้ำหนัก ห้าร้อย กรัม นะครับผม สวยมากนะครับ ด้ามดาบก็อยู่ที่ประมาณ เก้า นิ้วนะครับ ปลอกเหล็กนะครับ เข้าริอีฟ็อกซี่นะครับผม ทุกเล่มแถมฝัก PVC นะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นเหล็กสปริงรถไฟเหล็กหายากมากๆเลยนะครับ สนใจโทรหรือ add LINE กันเลย ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์สองศูนย์แปด นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ